สวัสดีครับ
ลองมาดูปะ
นี่แหละของแท้พี่น้อง เสี่ยวน้ำสิ่งพารอครับ งานเขาเต็มๆแล้วพี่น้องเอามาเบิ่งดูว่ามันสิขึ้นได้บ่เจ้าเศรษฐี เป็นงานเสี่ยง อ่า เป็นงานเสี่ยงใจต้องนิ่งพี่น้องผมดูนะ ดากไล่มาแล้ว
ต่อขึ้นไป
ดากดากอะตมแล้วพี่น้อง เจ้าเศรษฐี เอา
จบไปแล้วกันนะ
ทดสอบตัวเดินดู บืนได้บ่เอา
เอาขึ้นได้ ขึ้นได้เอา เอามาเอามา
<laughs> ดากไปเลย
ได้ดีว่าขึ้นได้ไหม จะร้อง
พี่น้อง เจ้าเศรษฐีครับผม เล่นงานเสี่ยงไปเลยเสี่ยงจริงๆ นี่เสี่ยงเกินเด้อพี่น้องเอ้ยไม่รู้ล่ะ ไปหา ต้นมะพร้าวมา มันต้องห้องแล้วล่ะมึงแล้วเนี่ย
บ่ได้หรอ
มึงรู้ล่ะ นั่นน่ะไม่สังสาวก็ได้นะ นี่น่ะ
ไปขึ้นได้เอา
โอ้ยมันขึ้นได้อยู่แล้วเขาต้องขึ้นเขาต้องขึ้นได้ไหมเขาต้องมีกำลังใจในการขึ้น บ่แม่นเขาสิย่อท้อดิ
โอเค
เห็นบ่อย่างเงี้ย
แม่ครับเสีย
เขาต้องขึ้นอยู่แล้วแต่ว่า
กำลังใจ
มันบ่ได้ก็ต้องหาไม้มาห้อง
ยังไงเขาก็ต้องหาวิธีขึ้นให้ได้
เอาไม้มาค้ำนี่ขึ้นนั่นขึ้นนั่นน่ะ เออ
เฮ้ย กลับมาเป็นตะกอนมึง เอาเดี๋ยวของก่อน มา
เพราะว่าดินดินมันอมน้ำแห้ง เรื่องเรื่องคือมันมันอยู่ในดินอมน้ำแห้งมันเหนียวลงมาตามรถมันหนักเด้
เอ๊ะไอ้เพิ่นก็หาวิธีอยู่
รถยี่สิบตันเนาะยี่สิบเอ็ดตันน่ะ
เรื่องมัน ทำนี่
เออต้องเขาต้องบอกเขารู้ตำแหน่งเขาต้องบอกเพราะว่าเราเราอาจจะไม่รู้นะว่ามันเละ
ฮะ โอ้คุยแล้ว โอ้ย มึงก็กินดอก โอ้ย
ยัง
โอ้ย
เอาเจ้าจะทีกันหาไปที่ขึ้นครับพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้ก็แต่งแต่งขอบได้แล้วแต่งขอบฝั่งนี้ได้แล้วครับพี่น้อง
ก็ยุบดอกมันคือได้อยู่แล้วอาจารย์นั่นน่ะ
แต่งขอบฝั่งนี้ได้แล้วแต่ว่า เขาจะย่อลงมาฝั่งนี้เราจะตั้งหาไปที่ตั้งขึ้นครับเพราะว่าดินมันดินมันเหลวแห้ง มันบ่ได้ก็จะได้ไล่มาฝั่งเก่าเลยพี่น้องเพราะว่าดินฝั่งนี้มันแข็งอยู่
แล้ววันนี้วันนี้คือทำที่ได้มัน
บอกต้องไปบอกเราเนี่ยกันมันเหลวแห้งอ่ะ ฝั่งนั้นน่ะ ไปบอกเราเนี่ยต้องต้องไปบอกว่าฝั่งไหนมันเหลวแห้งเพราะตรงนั้นไปบ่ได้อย่าเขาจะฝืนไปนะ คือว่าฝั่งนี้ไปบ่ได้กับเบอร์สิจะไปนะ
กูจ้า คนที่คือนักนี้
ขันมานี่ขันจมมันจะดึงขึ้นยากเด้มันจะมาบ่ได้นะ เขาจะก็จะเขาจะก็จะกลับมาห้องเก่านี่เห็นบ่ไอ้วัด แต่ก็ต้องแต่งกลับมาห้องขึ้นมาห้องเก่านี่
คือน้องก็ยังเดียว
เออต้องไปบอกเรา เพราะฟังไหนมันเละเด้ ดินนิ่มนี่ไหนเห็นบ่
โอ้ย
อ่ะ คือคือเราต้องแต่งมาขึ้นฟังเก่าก่อนเดี๋ยวเจ้าขึ้นไป จะมาย่างตัวถึง
ฟังฟังที่ไอ้หน่อยย่างเลย
เอาละไปบอกเรา ไปไปบอกกันไปบอกกัน ไปไอ้วัดไปไป
ฮะ
ไปคุยน้ำกันไป เพราะว่าเขาจะเกิดเราแต่งมาทางเก่าเนี่ยมองเรามาเนี่ยเรามาขึ้นมองนี่จะขึ้นได้อยู่ นั่นเราจะไปพูดนี้ มันจะจม
ไปเราขึ้นนี่ละ
มันจะจม เสียน้องไปบอกไปไปไป นั่นไหนบ่มันไหลได้น่ะ ไป
ขึ้นเลย
ก็ได้ว่ากันขึ้นพี่ยาวพี่มายาวมันยางมาบ่ได้อยู่แล้วไง ใจบ่ มันมาพี่มาบ่ได้อยู่แล้ว ต้องไปแต่งมาขึ้นฟังนี่ ไปบอกก่อนก่อนมันสิจม พี่น้อง อาการหนักอยู่ครับหาทางขึ้น เพราะดินดินดินเป็นดินเด่นสาเก่า ดินในสานี่ แข็งอยู่พี่น้องแต่ว่าทางขึ้นเขานี่ครับ ทางขึ้น คือเราต้องเราต้องมาขึ้นทางเก่า พี่น้อง เจ้าเศรษฐีหาทางขึ้นอยู่ครับ เป็นงานเสี่ยงเนี่ยพี่น้อง ตมเลย ต้องต้องพื้นขึ้นพี่น้องหาทางขึ้นแต่ว่าแต่ว่าทางนี้อาจจะเป็นตมอ่ะ ไม่ได้ดอกต้องไปบอกเราดันมาทางนี้ เสียวอยู่ดิพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับงานแมคโครมันอยู่กับความเสียวข้างแน่พี่น้องเลยเราจะกลับพี่เย็นปะเราบอกแล้วอันปะเราจะกลับพี่เย็นปะอันนี้เราไปแต่งซีนปะเนี่ยคือส่งซิกไปแล้วเพราะว่าทั้งนี้มีตัวบอกเราเลยเราไม่ต้องมาขึ้นทั้งนี้นะ
โอ้ยไม่ได้ดอกนี่เป็น
เจ้าเจ้าเศรษฐีดักได้แล้วพี่น้อง <laughs> ฮะงานพี่งานพี่น้องเอ้ยอย่าไปซีคิดจะคิดเรื่องอะไรดักไล่เขาก็ล่างได้ครับไล่แค่ไล่กี่ตมกี่โคนพี่น้องมันเป็นธรรมชาติการทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปซีเรียสอาจารย์ออดว่าอาจารย์ออดที่ล่างให้ดอกสั้นลงไปในคลิปเรียบร้อยแล้วพี่น้องกันบ่กันว่าเราบ่ล่างไปจะเปิดคลิปเลยให้เราฟังเลยล่ะ <laughs> แม่นบ่
เอ๊ะเอ้อีหลีบ่
เออบอกกันเลยดิ
อ่าก็
โอเค
บักทองห่ออ้วนมาเล่าเสิลูกพี่เด้อ
โอเคครับครับ
บอกผมส่งมาเลย
เอาสุดเสียพี่น้องเมื่อครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับไปกับอาจารย์ออดอาจารย์ออดบ๊ายบาย
ครับผม